When the task is over, so just for fun.
สนับสนุนปักหมุดจุดอร่อยโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ
Time. Twenty-four hours.
คุณผู้ชมคะอาหารอีสานนะคะ เป็นอาหารที่คนเราเนี่ยนิยมทานกันค่ะ อาจจะเพราะว่าด้วยรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็แซ่บมากๆของอาหารอีสานนี่แหละทำให้หลายคนเนี่ยชอบมากๆ แล้วถ้ามาแถวพระรามเก้าตัดใหม่นะคะ ก็จะมีร้านไก่ย่างอยู่ร้านหนึ่งค่ะ ที่วันนี้เนี่ยไตนำเสนอเลยก็คือร้านพระรามเก้าไก่ย่างค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าว่าไก่ย่างของเขาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แต่อยู่กับเฮียสุเมธค่ะ เจ้าของร้านพระรามเก้าไก่ย่างค่ะ เฮียคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เฮียคะ แต่เห็นร้านใหญ่โตมากเลย นี่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ เริ่มต้นเนี่ยเรา ผมเนี่ยไม่เคยมีอาชีพทางด้านทำขายอาหารนะครับ
ค่ะ โอ้โห ก็คือไม่มี
แล้วก็
เขาเรียกว่าครอบครัวไม่เคยเกี่ยวข้องกับด้านอาหารเลยอืม
ไม่เคยไม่เคยครับ ผมเป็นผู้รับเหมามาก่อน
โอ้
แล้วปี สี่สิบ ธุรกิจ เลิกไปก็ต้องมาทำ
ช่วงฟองสบู่แตกช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ผมก็ขายไก่ย่าง เริ่มต้นที่ขาย คือขายไก่ย่างอย่างเดียวห่อกลับบ้านนะครับขายใต้ต้นไม้
ค่ะ ค่ะ โอ้
ไม่มีหลังคา ไม่มีอะไร ขายห่อกลับบ้านอย่างเดียว ทีนี้ลูกค้าก็แนะนำบอกว่าน่าจะมีส้มตำเอย
ค่ะ
มีไก่ อ่า ข้าวเหนียว
อ
ผมก็เลยืเพิ่มขึ้นมา
ม ค่ะ
แล้วลูกค้าก็
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
บอกมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ
เฮียคะ แล้วที่นี่เนี่ยขายอะไรบ้างอะคะ
ของเรานี่เน้นเป็นพวกอาหารอีสานนะครับเป็นรสดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาหารเวียดนามเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
อ๋อ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย
อา อย่างอื่นจะเป็นพวก เอ่อ พวกของหวานที่ว่าขนมขบเคี้ยวต่าง
อืม
ๆ ที่สามารถนำกลับออฟฟิศทานนะครับ
อ๋อ ก็คือมาทานที่ร้านได้ด้วย มีให้เลือกหลากหลายด้วยที่สำคัญซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ยังได้ด้วย
ครับผม ได้ ครับผมครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้ามาที่ร้านนี้เนี่ยเมนูเด็ดที่มาแล้วห้ามพลาดเลยคืออะไรคะ
ห้ามพลาดเลยนะครับ
ห้ามพลาดเลย
ชื่อร้านเราพระรามเก้าไก่ย่าง
ค่ะ
อันดับแรก
อา
ต้องไก่ย่างครับ นะครับ
ห้ามพลาดเลยต้องสั่งต้องชิมให้ได้ก็คือไก่ย่างค่ะ
ห้ามพลาดเลยครับ ครับผม
อ่า แล้วนอกจากไก่ย่างล่ะคะ มีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ไก่ย่างของเราจะมีส้มตำ
ค่ะ
คอหมูย่าง
โอ
นะครับ
้
มีแหนมเนือง
ค่ะ
อันนี้ลาบหมู
แล้วก็เป็นลาบหมู
อันนี้เด็ดที่สุด อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนของเราจะกระดูกอ่อนทุกชิ้นเลยนะครับ
ค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อ๋อ เป็นไงล่ะ มีการ confirm ว่ากระดูกอ่อนทุกชิ้น
อันนี้ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด
อ๋อ
สูตรดั้งเดิมเลยนะฮะลองทานดูสิครับอร่อยมาก
ค่ะ แล้วสูตรอาหารทั้งหมดเนี่ยเฮียเป็นคนคิดเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
เราเป็นคนคิดเองครับ
โอ้โฮ ทั้งอาหารอีสาน ทั้งอาหารเวียดนาม
ถูกต้องครับคือคือผมเนี่ยไม่เคยมีอาชีพนี้แต่ว่าผมไปทานมาเยอะแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็อ่าจะรู้รสชาติแล้วผมเป็นคนชอบทำอาหารด้วยครับผม
ค่ะ เฮียค่ะมาถึงที่ร้านทั้งทีเนี่ยกระต่ายขอชิมหน่อยนะคะ
อ่ายินดีครับทดลองดูครับ
อ๋อ อาหารอีสานเนี่ยต้องชิมอันนี้ก่อน ส้มตำ มะละกอกรอบมาก
ครับ
แล้วรสชาติเนี่ยโดนใจมาก เพราะว่าแต่เป็นคนทานส้มตำไทยแบบเปรี้ยวหวาน
ครับ
อร่อยค่ะ
สังเกตกุ้งเรานะฮะกุ้งเราจะเป็นตัวใหญ่
อืม
แล้วก็ถั่วนี้เราใช้ถั่วกระจก
มาที่นี่เลย เฮียก็บอกว่าเมนูนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน
เชิญครับ
ไม่น่าเชื่อค่ะ กระดูกอ่อนมันนุ่มมากคุณผู้ชมค่ะ คือปกติเนี่ยถ้ากระดูกอ่อนหนาๆเนี่ยมันจะแข็ง อันนี้มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มเหมือนทานเนื้อหมูธรรมดาเลยค่ะ แต่ที่สำคัญคือมันแซ่บมาก มันเปรี้ยว มันเผ็ด มันอร่อย อร่อยจริงๆ ตอนนี้ถึงเวลาของพระเอกของร้านนี้แล้ว ว้าว ขอชิมอันนี้ก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับอันนี้อันนี้จะออกเค็มนะฮะ
อืม อืม ใช่ มันจะมีรสชาติเค็มนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเผ็ดและมีเปรี้ยวนิดๆ
ครับ
พอทานกับไก่ย่างเนี่ย มันลงตัว
ครับผม
อร่อยค่ะ นี่ แต่ขอลองอีกอย่างหนึ่งด้วย อืม อืม อันนี้จะออกหวานค่ะ แต่ว่ามีความหอม
ครับ
แล้วแต่ชอบอะค่ะ ถ้าอย่างกระต่ายเนี่ยกระต่ายจะเป็นคนชอบแจ่วชอบรสแซ่บๆนิดนึง
อา
ก็จะโปรดอันนี้มากกว่า
ครับ
แต่ถ้าใครชอบน้ำจิ้มหวานเนี่ย ก็ต้องลองทานอันนี้ดูเนี่ยค่ะ
ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานอาหารอร่อยๆนี่มายังไงคะ
อ๋อ เราอยู่ อ่า ถนนพระรามเก้าตัดใหม่นะครับ อยู่ปากซอย สามสิบเก้า นะครับ พระรามเก้า สามสิบเก้า ห่างจากแยกรามคำแหงนี่ประมาณ สี่ร้อย เมตร
และที่ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
อ๋อเราเปิด สิบโมงเช้านะครับ ปิด สองทุ่มครึ่งเราหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณเฮียสุเมธมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะ
ครับผม ครับผม
อาหารอร่อยแบบนี้นะคะกระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านพระรามเก้าไก่ย่างค่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back before the cool done.